เล่นกับกูบ้างอ่ะ
เล่นตลกกี่ปีเนี่ย
40 ปีอ่ะ
อ่ะปกติไปเล่นเวทีเล่นคนเดียวเล่นได้ใช่ไหม
ได้
เวทีลิเกก็เล่นได้ใช่ไหม
กูก็เล่นได้
อ่ะนี่ก็ต้องเล่นได้สิ
เอาไอสัตว์จะให้กูเก่งซะอย่างนั้น ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้แท็กลองดิวะเฮ้ย
อร่อยดีไปขออีกเม็ดนึง
ของขึ้นเรียกน้องออกมา เสือกอร่อยซะไงเว้ย เฮ้ย มึงยังไม่ไปกันอีกเหรอ ออกไปเลยดูถูกของกูเหรอ เสียงดุกดิก
ยิงเขาแม่แล้วเหรอ
เสียงดุกดิกออกไป
ไปไว้ ผมไป
บ้าบอเลยขายตัดหน้ากูเฮ้ย
อะไรพี่
มีอะไรแลกกับพี่ได้ไหม
เมื่อกี้ยังด่าผมอยู่เลยอะไรพี่ไม่เอาไม่เอา
มีอะไร
พี่ไม่เชื่อผมหรอก
นี่อยากได้นะ
ฮะ
อะไรเนี่ยอะไร
ฝ้ากุฏิ
ถ้าพี่เอาไปพี่จะเอาไปทำอะไรไอ้ป้ากุฏิเนี่ย
เก็บไว้ที่บ้านอยู่นี่ลูกหลานเลี้ยงง่ายอันนี้มันถอนของในตัวแค่วางไว้ที่บ้านแค่นั้นแหละ
จะเป็นสิริมงคล
ใช่หลวงพ่อก็เนี่ยท่องคาถาจนกว่าฝ้าจะร่วงอ่ะนี่ร่วงมาแผ่นเดียวเนี่ยผมได้มา
เลย
หลวงพ่ออะไรจำไม่ได้
ท่องคือถาหรือปวกแดกผุร่วงลงมา
ท่องคาถาพี่
เอางั้นพี่เอาและกล่องนี้อยากได้ขุนแผนเนี่ยสององค์เนี่ย
คุณแผนคนอื่นนะอาจจะเป็นแบบใช้แล้วเสน่ห์แรงได้กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่เนี้ยคุณแผนเนี่ยพี่เอาไว้สององค์เลย
สององค์คู่เลย
พี่จะได้ผู้ชายบานเลย
กูจะเอาไปทำไมอ่ะกูเอาผู้หญิงสิ
อ๋อแต่ผู้หญิงพี่ก็ใช้ตัวเดียวแขวนตัวเดียวพอ
เอาตัวเดียว
เอาเนี้ยเดี๋ยว
ทั้งกล่องใช่ไหม
ทั้งกล่องเลยเดี๋ยวผมให้ทั้งกล่องแลกกันไปแล้วกันนะ
เนี่ยของน้องเอานึกไปเลย
ได้พี่
ยกชุดให้
ลงให้หมดเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสามคนเดี๋ยวออกไปพร้อมกันเลยอยู่สองคนเดี๋ยวเงียบ
พี่ไม่ไว้ใจผมเลย
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจมึงไม่ไว้ใจต้อยไอ้ตัดไม่คัดทันทีไอ้ตัด